ปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยคุณผู้ชมไปดูในวงการการเมืองนะครับเราพูดกันอยู่เสมอนะว่าไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูที่ถาวร
ค่ะ อืม
และอะไรก็เกิดขึ้นได้ในแวดวงการเมืองโดยเฉพาะการเมืองไทยนะครับมีคลิปที่ออกมานะครับจากทางสสเพื่อไทยนะบน ไอ จี ครับโดยเห็นภาพของคุณแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะรวมไปถึงท่านอดีตนายกทักษิณร้องเพลงนะร้องเพลง
ค่ะ
When you say nothing at all อย่างนี้นะ
อ๋อ
ระหว่างพักผ่อนกับครอบครัวครับที่บ้านพักที่เขาใหญ่ครับแล้ว
ที่ยืนข้างหลังอะ
ชาวเน็ตเนี่ยจับตาคนที่อยู่ด้านหลัง
ใคร?
คือคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ร้องเพลงเล่นดนตรีอยู่ด้วยกันนะครับในบรรยากาศที่ชื่นมื่นหลายคนก็เลยว่าเอ๊หรือว่าเขาจะตกลงกันได้แล้วประสานรอยร้าวแล้วเรื่องของปัญหาเรื่องของการเอากัญชาออกจากบัญชียาเสพติดอะไรยังไงหรือเปล่าที่เห็นไม่ตรงกัน
ชื่นมื่นนะ คนก็เกิดคำถามขึ้นมาในเรื่องนี้นะคะ
เนอ
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วกัญชาได้ข้อสรุปแล้วหรือไม่ หรือว่านายอนุทินจะยอมพรรคเพื่อไทย และภูมิใจไทยตกลงเรื่องนี้กันแล้ว
อืม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยท่านนายกเศรษฐาค่ะ ประกาศว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติใช่ไหม
ครับ
สั่งเร่งกวาดล้างให้สิ้นซาก นำร่องที่จังหวัดน่าน แล้วก็ที่ร้อยเอ็ด ให้เป็นจังหวัดสีขาวถ้าเรายังจำกันได้
อ่า
แล้วก็จะนำเอากัญชากลับเข้าบัญชียาเสพติดด้วย
ครับ
เออ นะคะ ซึ่งการนำกัญชากลับมาเป็นยาเสพติด นายอนุทินเนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์เมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะว่าเตรียมโหวต ว่าจะไม่เห็นด้วย
เพราะว่าพรรคผลักดันนี่ใช่ไหมตอนนั้นหาเสียงอะไรกันมาน่ะ
เออ เป็นคนผลักดัน จะมาโหวตเห็นด้วยได้ยังไงเราจะโหวตว่าไม่เห็นด้วย
เออ แล้วม็อบกัญชาละฮะม็อบกัญชาก็หน้าทำเนียบใช่ไหมครับนะก็ประกาศยุติสลายม็อบไปแล้วเรียบร้อย
เออ ใช่ อืม
นะนี่นะครับซึ่งอีกด้านหนึ่งครับหลายคนจับตาความสัมพันธ์พรรคร่วมระหว่างพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยด้วยเหมือนกันสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับความเคลื่อนไหวนะความสัมพันธ์ระหว่างพรรคเพื่อไทยแล้วก็คุณวันอยู่บำรุงไหนจะมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงด้วยครับที่เหมือนจะบาดลึกนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นายวันเนี่ยได้ไปที่กกต.ยื่นลาออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วเรียบร้อยจุดแตกหักก็มาจากบทสนทนาการปิดห้องคุยที่พรรคเนี่ยแหละครับนะว่าเขาย้ำนะว่าตระกูลอยู่บำรุงประจบสอพลอไม่เป็นอยู่ไปแล้วไม่เห็นค่าก็ไปดีกว่าใช่ไหมออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยไปเลยแล้วก็มีกระแสข่าวว่าทั้งคุณวันนะแล้วก็ร้อยตำรวจเฉลิมเนี่ยจะไปซบทางพรรคพลังประชารัฐของบิ๊กป้อมครับซึ่งล่าสุดก็ปรากฏภาพในวันนำพวงมาลัยพวงใหญ่ไปกราบนะครับมอบให้กับทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำชัดนะครับว่าน่าจะซบพรรคพลังประชารัฐชัวร์แล้วแหละนะปิดดีลของแท้
วาย อืม
ยี่สิบสาม กรกฎาคมวันประชุมพรรคเปิดตัวแน่นอน
ค่ะ
โดยในโพสต์ก็ระบุด้วยนะว่านกทำรังให้ดูไม้
<chuckles>
ข้าเลือกเจ้านายให้ดูน้ำใจโอ้โหเหมือนจะประชดด้วยนะว่า
โอ๊ ย เออ
นายเก่าเนี่ยไม่มีน้ำใจไม่เห็นหัวเราหรือเปล่าเออจับตาดูนะครับการแถลงกับสื่อวันอังคารนี้ครับนัดหมายกัน
โอ้วันอังคารนี้น่าจะเดือดรอฟังเลย
นี่ฮะ
ของแท้ใช่ไหม ใช้คำว่าของแท้นะคะ
ครับ